อุ้ยเพื่อนจะแซ่บเลยวะ อืม ก้อยขมๆครับ ผักกับผักแก้มครับ ลาบสุกครับ ต้มแซ่บครับ มาครับมาแซ่บกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องมงปลายครับฟังไทยมอลาครับพี่พี่เพื่อนต่างประเทศครับมื้อนี้ครับไปขายของกลับมาครับหมู่ครับ ซื้อร้านประจำครับก้อยครับอู้ยนี่ครับก้อยดิบ ต้มแซ่บครับเพื่อนครับพี่ครับ มีลาบซุปครับผม เจ้าผมมานี่พี่เด็ดยังเพื่อนเนี่ย
ซุปหน่อไม้ส้ม
สูตรใหม่สมมาอันยาเลยครับมาครับ ขออนุญาตแกะข้าวแกะกันนะครับ มาครับลุยกินเพื่อน คุณโต๊ะครับโอ้ย ขายของคนตก ชีวิตปอขาครับ แกะข้าวครับนะครับ โอ้ยครับ มามาครับมา ขายของกลับมาครับ ใส่คมๆนี่ครับ ลูกโดด อุ้ยเพื่อนจะแซ่บเลยวะ อืม อ๋อ หน่อยกับมูครับ อืมต้มแซ่บ อ๋อได้การครับแซ่บ ใส่คมๆครับ ไว้แบบอย่างมันห่อ ครับ โอ้แซ่บครับ ของเพื่อนซื้อลาบซุปมากครับ ครับ
มันบอกอีกมันบอกทุกคน
ครับคุณพ่อเลย โอ้ครับรายการครับ จับ โอ้เพื่อนต้มแซ่บคืออยู่ มันหอดแล้วครับ โอ้ครับแซ่บ หิวครับ หาของกลับมาครับโอ้ยครับ บ่หากับบ่ได้กินครับชีวิตพ่อค้า มานี่แหละครับ อ้อความรู้ความอ่านก็ บ่ได้เฮ็ดงานในห้องแอร์ครับ อ้อสู้ชีวิต อืม น้ำมันสมครับ โอ้ได้การเพิ่น ต้มแซ่บนะ จังอีหลี อีกจักเบรกนะครับ <laughs> ฝนตกครับหนาว อืม โอ้ยครับแซ่บ มาครับมาหาของหาหนังมากินน้ำกันครับ ต้มแซ่บไปเปื่อยครับ ร้านประจำครับเพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีครับ โอ้ นี่ครับพริกกะเหรี่ยง ความเผ็ดนี่ครับสุดเท่านั้นครับ นี่ครับ อืม อืมครับเบอร์บก กินไหมเพื่อน กินไม่ต้องไปไหนไหม ถ่ายยังอ่ะ
อืมกิน
กินไปน้ำกัน คือว่าถ่ายถ่ายคลิปบ่
บ่
บ่อ๋อเห็นงาน
กินยาอยู่
อืม
กำลังตามไปตลาดอยู่
แซ่บครับ เออมันสุดน้ำใหม่สม ซิมน้ำใหม่สมกันครับ อืม อืม เหมือนกันครับ น้ำมันสม โอ้เจอลูกโดดไปครับ จังนี้
ฮัลโหลแจ้ง โกงดิก็มันมันบล็อกเฟซนะโกไปแล้วอ่ะ เออ เออเดี๋ยวมันก็บล็อกแจ้งไปเลยบอกว่าคุณทำแบบเนี้ยรอเลยรอหมายหมายศาลเลยถูกไหม แล้วกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ด้วยบอกด้วย
อืมครับ
แล้วเราไปส่งด้วยถูกไหม
นี่นะครับเมนูอาหารบ้านครับ
บอกมาเลย
ไม่อะไรครับ
ว่าโกโมโหมากเลยตอนนี้
เนี่ย ครับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจครับ ครับซ้ำกันครับ ครับ